Wastelands through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ Genshin Impact กับกิจกรรมโชคลาภหลากสีในวันที่ 5 นะครับ เป้าหมายการถ่ายภาพในวันนี้ก็คือไอเทมที่มีสีเหลือง เรามาดูกันนะครับว่าไอเทมที่มีสีเหลืองได้แก่อะไรบ้างที่เราจะไปถ่ายกันวันนี้ เริ่มจากชิ้นแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น Sweet Flower นะ แล้วก็ Mushroom แล้วก็อีกอันนึงที่จะถ่ายง่ายสุดก็จะเป็นเบอร์รี่นะครับ ซึ่งเบอร์รี่ตัวนี้ต้นหนึ่งมันจะมี3ผลทำให้เราเก็บรูปได้ง่ายขึ้น โอเค วันนี้จะมีทางเลือกให้2เส้นทางว่าสะดวกไปถ่ายตรงไหนนะครับ ก็จะเอาจากจุดแรกก่อนนะ จุดแรกให้เราวับไปที่ด้านล่างของคุยจูสโลปตรงบริเวณด้านบนของบอสดอกไม้ไฟ มาถึงก็หันมุมกล้องไปทางขวาแล้วก็ถ่ายเบอร์รี่เลยนะ จุดแรกก็3อันนะ โอเค พอเก็บรูปเสร็จแล้วก็ให้ตรงไปเรื่อยๆ จะถ่ายเป็น Sweet Flower แล้วก็ให้หันมุมกล้องไปทางขวาเดินไปนิดนึงตรงต้นไม้ก็จะมีเห็ดอยู่3อัน ตรงนี้จะอยู่ติดกัน2อันนะ แล้วก็หันไปทางซ้าย ตรงต้นไม้จะมีอีก1อัน รวมเป็น7อันแล้วนะ7จุด แล้วก็เดินตรงไปอีกหน่อยตรงแถวก้อนหิน ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่อีก3อันสุดท้าย 8 9 และก็10ก็เป็นอันเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เช็คว่าครบหรือยังนะครับ ถ้าครบแล้วเราก็ไปแลกของเช่นเดิม เดี๋ยวเส้นทางนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะว่ามีตรงจุดไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เส้นทางที่2กันเลยสำหรับคนที่เผลอเก็บของในบริเวณนี้ไปแล้ว โอเค จุดที่2นะเราจะว้าไปที่แถวบริเวณหมู่บ้านดาววินเล่ มันจะอยู่แถวทะเลสาบด้านล่างนะ ตรงนี้พอเราว้ามาก็ให้หันมุมกล้องกลับไป แล้วก็ เดินเลาะไปทางทะเลสาบ ตรงนี้จะเดินไกลนิดนึงนะ วิ่งตรงยาวไปเรื่อยๆเลย โอเค มาถึงจุดแรกแล้วจะเป็นเบอร์รี่3ชิ้น พอเก็บภาพเสร็จแล้วก็ให้เราตรงไปตรงสามแยกนะครับ ตรงสามแยกเนี่ยจะมีทางด้านซ้ายและด้านขวาด้วยให้เราไปทางด้านซ้ายก่อน จะมีเบอร์รี่อีก3อันนะ หลังจากนั้นให้เราเลี้ยวขวาไปนิดนึงนะ จะมีเห็ดอยู่ตรงนี้1อัน ให้เราเก็บภาพตรงนี้1อัน1จุด หลังจากนั้นเราก็หันมุมกล้องไปทางขวานะครับ จะเป็นทางแยกทางด้านขวาเนี่ยจะมีเบอร์รี่อีก3อันสุดท้าย โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงภาพของเส้นทางนี้ไว้ให้ จะได้ดูกันง่ายๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะวันนี้เพราะว่าเบอร์รี่มันจะถ่ายง่าย <laughs> มัน จุดหนึ่งมันจะมีอยู่3อัน โอเค เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาเจอจุดถ่ายรูปกันใหม่นะครับ ในวันที่6 ถ้างั้นไปก่อนนะครับ จ้ามาตาอาชิตา